เคยลองคิดดูกันเล่นๆบ้างหรือไม่ว่าจุดที่ลึกที่สุดในโลกอยู่ตรงไหนกัน ใต้ท้องทะเล ก้นมหาสมุทรคือจุดที่ลึกที่สุดแล้วหรือยัง ถ้าเราขุดดินลึกลงไปเรื่อยๆจะเจอกับอะไรบ้าง หรือถ้าจะให้แฟนตาซีกว่านั้น เราจะโผล่ไปทะลุอีกฟากหนึ่งของโลกได้หรือไม่ วันนี้ Abdulthaitube จะพาไปสำรวจจุดที่เป็นที่สุดแห่งความลึกทั่วโลก ในภูมิประเทศที่แตกต่างกัน กับ เจ็ด สถานที่ที่ลึกที่สุดในโลกกันครับ หนึ่ง ถ้ำครูเบอร่า ถ้ำที่ลึกที่สุดในโลก ถ้ำครูเบอร่าตั้งอยู่ที่เทือกเขาอาราบิก้าในประเทศจอร์เจีย ซึ่งเคยเป็นส่วนหนึ่งของสหภาพโซเวียตมาก่อน ถ้ำนี้มีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งในภาษารัสเซียว่า Voronya หมายถึงอีกา คาดกันว่าเป็นถ้ำหินปูนเก่าแก่ที่มีมาตั้งแต่ยุคไดโนเสาร์ แต่เป็นนักสำรวจชาวรัสเซียที่มาค้นพบถ้ำนี้เป็นครั้งแรกเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ผู้ที่ต้องการปีนถ้ำนี้จะต้องเดินทางไปยังเมืองกักกรา เมืองท่าตากอากาศริมฝั่งทะเลดำ ติดกับชายแดนรัสเซีย เพื่อเริ่มต้นที่ด้านบนสุดของถ้ำ แล้วค่อยๆไต่ลงมาในแนวดิ่ง ภายในจะมีโพรงถ้ำที่มีลักษณะเหมือนกับห้องอีกหลายห้อง และสามารถไต่ลึกลงไปได้อีก โดยห้องที่ใหญ่ที่สุดที่นักดำน้ำชาวยูเครน เคยมาสำรวจไว้เมื่อปี สองพันสิบสอง มีระดับความลึก สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด เมตร และทำให้ถ้ำนี้ครองสถิติเป็นถ้ำที่มีความลึกที่สุดในโลก ซึ่งนักดำน้ำที่รักการผจญภัย หากจะมาเที่ยวที่นี่ ต้องมีทั้งทักษะการปีนเขา โรยตัวจากหน้าผา และฝึกฝนการดำน้ำในถ้ำมาก่อน เพราะภายในถ้ำอาจมีน้ำท่วมขังอยู่ตลอดเวลา ช่วงเวลาที่เหมาะจะมาเที่ยวมากที่สุดคือในหน้าแล้ง สอง ร่องลึกบาดาลมาเรียนา ส่วนที่ลึกที่สุดในมหาสมุทรทั่วโลก ร่องลึกนี้ตั้งอยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิก ใกล้ๆกับเกาะกวมและประเทศฟิลิปปินส์ เป็นจุดที่ได้รับการยอมรับตามลักษณะภูมิศาสตร์ว่าลึกที่สุดในทุกมหาสมุทรทั่วโลก โดยร่องน้ำส่วนที่ลึกที่สุดมีลักษณะเป็นแอ่งลึกคล้ายรูปพระจันทร์เสี้ยว เรียกกันว่า Challenger Deep การสำรวจครั้งแรกเกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ โดยกองทัพเรือสหรัฐใช้ยานสำรวจน้ำลึกที่ออกแบบมาเป็นพิเศษ แต่นักสำรวจอยู่ในน้ำได้ไม่นาน เพราะเสี่ยงกับความกดอากาศอาจทำให้กระจกแตกได้ ก่อนที่เทคโนโลยีจะก้าวหน้ามากขึ้น ในเวลาต่อมาจึงมีการใช้ระบบสำรวจด้วยเสียงแบบโซน่าที่มีความแม่นยำสูงในปี สองพันเก้า และวัดระดับความลึกได้ที่ระดับมากกว่า หนึ่งหมื่น เมตร และ James Cameron ผู้สร้างหนังคนดังอย่างไททานิกและอวตารก็ได้เคยลงไปสำรวจในร่องลึกบาดาลมาเรียนานี้ เพื่อศึกษาและถ่ายทำสารคดีภาพชีวิตความเป็นอยู่ของสิ่งมีชีวิตใต้ทะเล เพื่อนำมาเผยแพร่แล้วด้วยเช่นกัน สาม ภูเขาทรีนูกากิล ภูเขาไฟที่ลึกที่สุดในโลก นี่เป็นภูเขาไฟในประเทศไอซ์แลนด์ที่เงียบสงบไม่มีการปะทุมานานกว่า สี่พัน ปีแล้ว มีระดับความลึกจากปากปล่องลงไปถึงชั้นแมกมาประมาณ สองร้อยสิบสาม เมตร อาจจะดูไม่ลึกเท่าไหร่เมื่อเทียบกับสถานที่อื่นๆที่เราเคยนำเสนอมา แต่ทว่าที่นี่เป็นภูเขาไฟลูกเดียวในโลกที่มนุษย์สามารถซื้อทัวร์ลงไปเที่ยวในปล่องภูเขาไฟได้ จึงทำให้ทรีนูกากิลเป็นภูเขาไฟที่ลึกที่สุดในโลกที่มนุษย์เข้าถึงได้ไปโดยปริยาย การเดินทางไปที่นี่ต้องเดินขึ้นเขา Blue Mountain ในอุทยานแห่งชาติที่อยู่ไม่ไกลจาก Reykjavík เมืองหลวงของไอซ์แลนด์ เพื่อลัดเลาะทุ่งลาวาอันหนาวเหน็บที่มีสภาพอากาศแปรปรวน หรือไม่ก็นั่งเฮลิคอปเตอร์ขึ้นไป จากนั้นก็ลงลิฟต์ที่เตรียมไว้เพื่อไปยังห้องกำเนิดแมกมาภายในภูเขาไฟ เพื่อชมแสงสีสวยงามที่จัดเตรียมไว้ รวมระยะเวลาในการทัวร์ในปล่องภูเขาไฟประมาณ หก ชั่วโมง ในทางทฤษฎีจะมีความเป็นไปได้ตลอดเวลาที่ภูเขาไฟอาจระเบิดขึ้นมาอีกเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ก็ดูเหมือนว่าการมาเที่ยวที่นี่สามารถทำได้แบบชิลๆสบายๆไม่รีบร้อน จนถึงขนาดว่าเคยมีการจัดคอนเสิร์ตในภูเขาไฟนี้กันมาแล้ว สี่ เหมืองทองคำมา Mponeng เหมืองที่ลึกที่สุดในโลก เหมืองสำหรับขุดหาสินแร่ทองคำนี้ตั้งอยู่ที่ประเทศแอฟริกาใต้ ประเทศและทวีปที่ร่ำรวยไปด้วยแร่ธาตุและอัญมณีอันมีค่า และมีการทำเหมืองลึกมากมายหลายแห่ง หากเราเดินทางจากบนพื้นดินลงไปยังจุดที่ลึกที่สุดของเหมืองทองคำมา Mponeng จะต้องใช้เวลานานกว่าหนึ่งชั่วโมง เนื่องจากระยะทางทั้งหมดรวม สี่พัน เมตร หรือ สี่ กิโลเมตร จึงนับเป็นโครงสร้างและหลุมที่สร้างขึ้นด้วยฝีมือมนุษย์ที่ลึกที่สุดในโลกและมีความเป็นไปได้ที่จะต้องขุดให้ลึกลงไปอีก เพราะจากการคำนวณพบว่ายังมีสินแร่ทองคำที่รอให้ขุดอีกหลายล้านออนซ์ อุณหภูมิด้านล่างใต้พื้นดินนั้นอยู่ที่เฉลี่ยประมาณ หกสิบ องศาเซลเซียส และมีระดับความชื้นอยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และอาจจะเกิดน้ำท่วมได้ตลอดเวลา คนงานและการทำเหมืองแร่จึงเป็นอาชีพที่ต้องเสี่ยงอันตรายเป็นอย่างมาก จนอาจถึงขั้นเสียชีวิตได้ ห้า ทะเลสาบไบคาล ทะเลสาบที่ลึกที่สุดในโลก ทะเลสาบน้ำจืดที่ตั้งอยู่ในเขตไซบีเรียอันห่างไกลของประเทศรัสเซีย ถือเป็นแหล่งน้ำที่มีวิวัฒนาการความเป็นมาทางธรรมชาติมายาวนาน มีความสำคัญทั้งในเชิงภูมิศาสตร์ การเกษตร และประวัติศาสตร์ เจงกิสข่านแห่งมองโกเลียก็เคยยกทัพมาที่นี่ และยังได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกอีกด้วย ระดับความลึกที่สุดของทะเลสาบอยู่ที่ หนึ่งพัน หกร้อยสามสิบเจ็ด เมตร สามารถดำลงไปที่ก้นทะเลสาบได้ โดยต้องใช้เรือดำน้ำ ทะเลสาบไบคาลยังเป็นที่อยู่อาศัยของพืชและสัตว์ เป็นแหล่งอาหารสำคัญของผู้คนที่อาศัยอยู่ในบริเวณนั้น แม้ว่าในฤดูหนาวที่อากาศหนาวจัด พื้นน้ำจะกลายเป็นน้ำแข็งก็ตาม ในการแข่งขันโอลิมปิกฤดูหนาวที่เมือง Sochi ที่รัสเซียเป็นเจ้าภาพเมื่อปี สองพันสิบสี่ ก็ได้จัดให้มีการวิ่งคบเพลิงผ่านทะเลสาบไบคาล และเพิ่มลูกเล่นด้วยการดำน้ำถือคบเพลิงกันน้ำใต้ทะเลสาบอีกด้วย หก Yarlung Tsangpo หุบเขาที่ลึกที่สุดในโลก หุบเขานี้อยู่ที่เขตปกครองตนเองทิเบตในประเทศจีน ระดับความลึกจากยอดเขาด้านบนถึงแม่น้ำสายสำคัญที่อยู่ด้านล่างมีชื่อว่า Yarlung Tsangpo เช่นกัน คิดเป็นระยะทาง หกพัน เมตร หรือ หก กิโลเมตร เป็นพื้นที่ที่ราบสูงที่เต็มไปด้วยระบบนิเวศอันสมบูรณ์ เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ท้องถิ่นหลายชนิด มีทิวทัศน์ที่สวยงาม Yarlung Tsangpo ถือเป็นแม่น้ำสายสำคัญของชาวทิเบตสายนี้ และเป็นแม่น้ำที่มีที่ตั้งสูงที่สุดในโลกอีกด้วยกระแสน้ำที่เชี่ยวกรากจากเส้นทางน้ำที่ลาดชัน ทำให้รัฐบาลจีนมีแผนที่จะสร้างเขื่อนและโรงไฟฟ้าพลังน้ำบริเวณหุบเขา Yarlung Tsangpo นี้อีกด้วย เจ็ด หุบเหวใต้ธารน้ำแข็งเดนแมน จุดที่ลึกที่สุดบนแผ่นดินโลก แม้ว่าพื้นที่ส่วนใหญ่ในทวีปแอนตาร์กติกาจะปกคลุมไปด้วยน้ำแข็ง ทั้งในส่วนที่เป็นแผ่นดินและผืนน้ำ และเมื่อพิจารณาลงไปในรายละเอียดจะพบว่าใต้ก้อนน้ำแข็งนั้นยังมีหุบเหวที่อยู่ลึกลงไป และเมื่อสำรวจด้วยการใช้สัญญาณเรดาร์และการคำนวณทางฟิสิกส์ทำให้พบว่าหุบเหวใต้ธารน้ำแข็งเดนแมนมีระดับความลึก สามพันห้าร้อย เมตร หรือ สามจุดห้า กิโลเมตร จากระดับน้ำทะเล เป็นจุดที่มีความลึกที่สุดที่พบได้บนแผ่นดินโลก ที่จริงแล้วจุดที่ลึกที่สุดอยู่ตรงไหน น่าจะต้องดูด้วยว่าเรายืนอยู่ที่ใด เหมือนกับเพลงที่นำคำพูดของชาวเขามาแต่งเป็นเนื้อร้องว่า ภูบ่สูง แต่ว่าห้วยมันลึก ธรรมชาตินั้นแสนจะยิ่งใหญ่ สรรสร้างสิ่งต่างๆ ตามที่ควรจะเป็น แต่เป็นมนุษย์ต่างหากที่พยายามให้ค่ากับสิ่งต่างๆ ตามทัศนะของตัวเอง หรือในบางทีก็พยายามฝืนธรรมชาติ เพื่อให้ได้มาซึ่งสิ่งที่มนุษย์ต้องการ